ค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูผักค่ะกับผักกาดขาวบรอกโคลี บรอกโคลีซื้อหนึ่งหน่วย อันหน่วยเดียว นี่ค่ะบรอกโคลีลูกใหญ่ๆผักน่าทานมากค่ะเพื่อนค่ะ ผัก ได้บรอกโคลีหนึ่งอย่างละ ฟักทอง ฟักทองอันนี้คนจีนนะคะไปไหว้กัน ดูผักกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ขิง ขิงแก่โลละ ข่าก็มีนะเห็นไหมข่าตะไคร้ แมคโครมีทุกอย่างนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเลย อันนี้ กระหล่ำ สีม่วงสีขาวมีหมด ไปดูกันเพื่อนมาดูเนาะ อันนี้ส้ม ส้ม ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ เห็นไหมมะเขือมีหมดเลย ไชทงไชเท้ามีหมด ได้อะไรกระเจี๊ยบ
ไปย่าง
เออกระเจี๊ยบย่าง เจี๊ยบ มะละกอมีหมดเลยนะคะเพื่อนค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวตอนนี้ <coughs> แพงมากค่ะถั่วฝักยาวเนาะเพราะว่าที่นี่โลเท่าไหร่เนาะ ครึ่งโล42 บาท ก็โลละ84 บาทเนาะ มะนาว เลมอนเลมอน อันนี้อะไรทานตะวันอ่อนเนาะ น่าทานเนาะผัก
นี่ไงว่ามะเขือเทศว่า ไปกินอะไรวะ
สะระแหน่ก็มีเห็นไหมคะเพื่อนๆ
แต่ว่าถามว่าไม่กิน
มะเขือเทศราชินี อร่อยนะคะมะเขือเทศราชินีเนาะ เท่าไหร่นะ89 บาทเนาะ มันกี่ขีดเนาะ กิโลละ89 บาทใช่ไหม น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะ EP นี้จบก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ